ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้าพรรคประชาธิปัตย์นายกชายยกพื้นที่แปดไร่ด้านหลังของสำนักงานสสเดชอิศขาวทองที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาทำเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนายกชายบอกว่าเกษตรกรและการเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานจนกลายเป็นฐานรากของสังคมไทยการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจากหลักสัมมาชีพชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ยกระดับเกษตรกรสู่ความเป็นอัจฉริยะบนพื้นฐานเกษตรอินทรีย์ภายใต้หลักการพัฒนาเครือข่ายเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมสงขลาอย่างยั่งยืนเกษตรอินทรีย์คือการทำเกษตรด้วยกรรมวิธีทางธรรมชาติโดยพื้นที่ที่ทำเกษตรนั้นต้องไม่มีสารพิษหรือสารเคมีตกค้างและหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีทั้งทางดินทางน้ำและทางอากาศเพื่อความสมบูรณ์ทางชีวภาพในระบบนิเวศและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามสมบูรณ์ของธรรมชาติให้มากที่สุดโดยไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์หรือสิ่งที่ได้มาจากการตัดต่อพันธุกรรมและมุ่งเน้นการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีแผนการจัดการอย่างเป็นระบบในการผลิตภายใต้มาตรฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์ให้ได้ผลผลิตสูงอุดมด้วยคุณค่าทางอาหารและปลอดสารพิษอีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนการผลิต และสามารถประยุกต์ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเพื่อคุณภาพชีวิตและสนับสนุนแนวเศรษฐกิจพอเพียงนายกชายสสเดชอิศขาวทองก็เลยยกพื้นที่แปดไร่ด้านหลังสำนักงานสสเดชอิศขาวทองเลขที่เก้าสิบเก้าถนนเพชรเกษมตำบลขูหาท่ายอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเป็นแปลงการเกษตรชื่อแปลงขาวทองผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ประเภทการรับรองระยะปรับเปลี่ยนตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้าพรรคประชาธิปัตย์